สวัสดีครับดรครับ
สวัสดีครับ
เมื่อปีที่แล้วเองผมติดตามบทสัมภาษณ์ดรเหมือนกัน ถือว่าพอร์ตการลงทุนของดรเนี่ยเติบโตได้อย่างสวยสดงดงามเลย เมื่อเทียบกับภาวะเศรษฐกิจต่างๆที่หลายคนอาจจะประสบปัญหากันอยู่นะฮะ
ครับ
วันนี้มีโอกาสมาเจอกันอีกครั้ง ต้องขอรบกวนขอคำชี้แนะด้วยนะฮะ ถามถึงภาพรวมเศรษฐกิจกันก่อนดีกว่าครับ ถ้ามองในเชิงเศรษฐกิจภาพรวมเนี่ยในมุมมองของดรก้องเกียรติมองอย่างไรบ้างครับในช่วงหลังจากนี้ฮะ
เศรษฐกิจไทยเนี่ยผมคิดว่าค่อยๆดีขึ้น
ครับ
นะครับด้วยหลายเหตุผลนะฮะอย่างที่พวกเราทราบกันอยู่จำนวนคนฉีดวัคซีนก็มากขึ้น ทั่วโลกเขาก็พิสูจน์มาแล้วว่าประเทศไหนที่มีคนฉีดวัคซีนมากเนี่ยโอกาสฟื้นตัวทางเศรษฐกิจก็มากขึ้น
ครับ
เพราะว่าเป็นการเรียกว่า สร้างภูมิคุ้มกันหมู่นะครับ
อืมฮึ
อย่างผมไปใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกาอยู่หลายเดือนเหมือนกันในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยสังเกตดูเนี่ย ก็พบว่า เศรษฐกิจหลาย ในอเมริกาส่วนใหญ่ฟื้นตัวหมด
ครับ
นะไปร้านอาหารคนก็แน่น
อืมฮึ
ไปสนามบินคนก็แน่น นั่งเครื่องบินในไอ้ที่บินในประเทศของเขา
อืมฮึ
แน่นทุกครั้ง
ครับ
นะฮะ ในขณะที่ถ้าเป็นการเดินทางระหว่างประเทศเนี่ย ยังไม่เต็มอันนี้ชัดเจนว่าเนี่ยอย่างอเมริกาเป็นประเทศตัวอย่างที่บอกว่า เศรษฐกิจในประเทศเขาฟื้นแล้วเพราะว่ามีคนฉีดวัคซีน สองเข็ม
ครับ
หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
อืมฮึ
นะยกเว้นคนกลุ่มหนึ่งที่ไม่มีความเชื่อเรื่องวัคซีนก็ไม่ยอมฉีด
ครับ อืม
แล้วก็เป็นกลุ่มที่ติดติดโรคนะฮะ
อืมฮึ
กลับมามองบ้านเราเนี่ย
ครับ
จำนวนคนที่ฉีดวัคซีนก็มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
อืมฮึ
อันนี้ก็ผมว่าเป็น สัญญาณที่ชี้ให้เห็นว่ามีการฟื้นตัวอย่างช้าๆนะครับ
อืมฮึ
ผมว่าเราเห็นจุดต่ำสุดแล้วล่ะ
ครับ
ในไตรมาสสองไตรมาสสามของปีนี้ที่ผ่านมานะครับ
อืม
หลังจากนั้นจะค่อยๆดีขึ้นแต่ก็หวังว่าคง ไม่มีสายพันธุ์ใหม่ที่จะทำให้วัคซีนพวกนี้หมดประสิทธิภาพอีก
ครับ
นะครับแต่ผมเชื่อว่า วิทยาการบ้านเราแล้วก็ในต่างประเทศก้าวหน้า
อืมฮึ ครับ
ก็น่าจะ ดีขึ้นนะครับ
อืมฮึ
ในที่ถ้ามองในเศรษฐกิจเมืองไทยเนี่ย ต้องเรียนว่าปีนี้ก็เป็นปีที่แทบจะไม่เติบโตเลย
อืมฮึ
นะอัตราเติบโตของเศรษฐกิจเนี่ยผมว่าใกล้ๆศูนย์เปอร์เซ็นต์
ครับ
บางค่ายก็บอกติดลบนิดหน่อยบางค่ายก็บวกนิดหน่อย
อืมฮึ
นะครับ คือดูไปดูมาก็ตีว่า เกือบจะศูนย์เปอร์เซ็นต์นะอาจจะบวกนิดๆอะไรเงี้ยในสายตาของผมนะครับ
อืมฮึ ครับ
อันนี้แน่นอนก็ต้องมีธุรกิจบางธุรกิจ ที่น่าจะเติบโตขึ้นเพื่อรองรับ การฟื้นตัวเศรษฐกิจได้ง่ายขึ้น
ครับ
อย่างชัดเจน นะซึ่งผมว่าเทรนด์ทั้งโลกเหมือนกันหมดนะครับเริ่มจากการเดินทางนะฮะ
อือฮึ
อะไรที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางก็หนีไม่พ้นเรื่องสายการบินนะครับ
ครับ
โรงแรมนะครับร้านอาหารเสร็จแล้วก็ตามด้วยพวกค้าปลีก
ครับ
นะครับร้านอาหารก็โต
ครับ
นะครับเชนร้านอาหารพวกแฟรนไชส์ทั้งหลายแม้กระทั่งมือถือ
อือฮึ
ตัวเลขก็จะดูเหมือนกับถดถอยนิดหน่อย
อือฮึ
เป็นพวกมีปัญหาเรื่องโลจิสติก
ครับ
นะครับค่า freight แพง โรงงานผลิตไม่ทัน
อือฮึ
นะครับเพราะว่า demand มันพุ่งขึ้นมาอย่างรวดเร็วแต่นี่เป็นปัญหาที่ดี
ครับ
ไม่ใช่ demand ไม่มีแต่ demand มันมีมาก
อืม
แต่ supply ไม่พอผลิตไม่ทัน
ครับ
นอกจากนี้ผมว่า ธุรกิจธนาคารการเงินก็ดีนะฮะผมว่าปีนี้
อือฮึ
บ้านเราเนี่ย ธุรกิจหลักทรัพย์น่าจะดีผิดปกติ
ครับ
เพราะว่ามูลค่าซื้อขายก็ บางวันก็แสนแสนล้านบาทถูกไหมครับ
หนาแน่นมาก <chuckles> ครับ อือฮึ
ไอ พี โอ ก็มีเยอะ
ครับ
นะครับดีลต่างๆก็มีเยอะ กองทุนต่างๆก็เติบโตขึ้นผลตอบแทนดี
ครับ
นะครับ พวกบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนก็กำไรดีขึ้น
อือฮึ
นะครับ แล้วเสร็จแล้วก็ตามด้วยธุรกิจการเงินซึ่งผมคิดว่า บ้านเราเนี่ยธุรกิจการเงินเนี่ย แบงก์ใหญ่ๆที่ผมดูเนี่ยซื้อขายกันอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด เท่าของมูลค่าทางบัญชี
อือฮึ
ซึ่งมันต่ำมาก
ครับ
นะครับ ในขณะที่ธุรกิจเข้าตลาด เอ็ม เอ ไอ เนี่ย บางทีซื้อกัน สี่ห้า เท่าของมูลค่าทางบัญชี
ครับ
นะฮะตัวเลขกำไรก็ยัง ไม่เยอะนะครับ
ครับ
แต่คนไปมองว่าโอ้โหจะเติบโตเร็วแต่ถ้าเกิดเติบโตไม่เร็วมันก็จะมีปัญหาอ่าผมลืมอีกอันหนึ่งก็คือธุรกิจอิเล็กทรอนิกส์
อือฮึ
นะฮะ
ทั่วโลกต้องการกันทั่วเลย <chuckles>
อันนี้ก็ ถูก อันนี้ก็มันเกี่ยวโยงกับเรื่องที่สองที่ผมจะพูดก็คือว่านอกจากฟื้นตัวจะมีธุรกิจใหม่ที่เกิดขึ้น
ครับ อือฮึ
นะอย่างรถไฟฟ้าเงี้ยพวกเราก็
ครับ
ทราบแล้ว นะบริษัทเทสลา ซึ่งเป็นผู้นำยักษ์ใหญ่
ครับ
มูลค่าตลาดวันนี้ก็ทะลุหนึ่งล้านล้านเหรียญสหรัฐ
ครับ
นะครับใหญ่อันดับห้าของอเมริกาและหุ้นตัวนี้นะครับ
อือฮึ
แล้วก็ใหญ่มากกว่าบริษัทรถยนต์ทั้งโลกรวมกันอันนี้คือนวัตกรรมใหม่
ครับ
นะครับ ไม่ต่างกับสมัยก่อนที่ผมลงทุนในหุ้น Amazon
อือฮึ
นะครับ ตอนนั้น พี อี ก็เป็นร้อยเท่า
ครับ
หรือวันนี้ธุรกิจอย่าง Salesforce เงี้ย พี อี สมัยก่อนเป็นร้อยนะ
ครับ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มันก็ลงมาหน่อย
เมื่อกำไรโตขึ้นพีมันก็จะลดลงมาเองอืม
นะครับ เพราะมันโตเร็ว นะฮะเพราะนั้นนอกจากการฟื้นแล้วเนี่ยมีธุรกิจที่ดีขึ้น ก็ยังมีธุรกิจใหม่ๆที่มาทดแทนของเก่าอีก
ครับ
ในยุคนี้นะครับเพราะนั้นเราต้องมองหลายๆเรื่องพร้อมกัน
ครับ เห็นภาพชัดแล้วว่าธุรกิจที่จะฟื้นได้โตได้เด่นในปีหน้าก็คือธุรกิจที่รับการฟื้นตัวจากเศรษฐกิจในรอบนี้ สิ่งที่เคยเกิดกับอเมริกาที่ดอกเตอร์ได้ไปสัมผัสมา มันกำลังจะเกิดขึ้นกับบ้านเราในช่วงหลังจากนี้ใช่ไหมครับ เมื่อมีการเปิดประเทศอะไรต่างๆดีขึ้นมา
ครับ ครับใช่ผมว่าถึงจุดหนึ่งถ้าคนฉีดวัคซีนเยอะแล้ววัคซีนมีประสิทธิภาพเนี่ย การที่เป็นโควิดหรืออะไรก็อาจจะเป็นเรื่องปกติไปแล้ว
ครับ
นะครับเหมือนกับไข้หวัดใหญ่
อืมฮึ
นะครับเพราะว่าผมดูแล้วการท่องเที่ยวต้องต้องต้องลุ้นอีกนานนะสำหรับบ้านเรา
อืม
เพราะนั้นก็หวังว่าถ้าทุกอย่างดีขึ้น
อืมฮึ
นะครับก็คนก็คงมามากขึ้นแต่ก็ต้องดูประเทศคู่ค้าหรือคนที่จะมาด้วย ว่าเขา
เขามั่นใจไหม
มั่นใจไหมแล้วก็กลับไปก็ต้องไปควอรันทีนประเทศเขาเองอีกหรือเปล่า
<laughs> ครับ
นะครับอย่างคนจีนตอนนี้เราก็ยังหวังไม่ค่อยได้เท่าไหร่
อืม อืมเพราะฉะนั้นเองเราจะกลับไปสู่จุดที่ก่อนเกิดโควิดได้ในช่วงระยะเวลาประมาณเท่าไหร่ครับทั้งในภาพของเศรษฐกิจแล้วก็ตลาดหุ้นไทย
ในเศรษฐกิจเนี่ยทางบริษัทเราคำนวณว่า ปี หกหก นะฮะปีนี้หกสี่ถูกไหมฮะ
อืม ครับ
หกห้าก็ค่อยๆ ขยับขึ้นมาหน่อย นะครับ จี ดี พี อาจจะโตสัก สามเปอร์เซ็นต์ กว่า
ครับ
นะครับปีนี้เกือบศูนย์นะฮะ
อืม
ปีถัดไปก็ขยับกลับไปที่เก่า ที่สูงสุดของเราก่อนโควิด
อืม ครับ ณปีหกสองที่เคยทำได้ณตอนนั้น
อ่า ก็กลับไปที่เนี่ยต้องอีกอีกสองปี
สองปี
นะครับ
ครับ ดร.ก้องเกียรติผ่านประสบการณ์วิกฤตเศรษฐกิจมาแล้วหลายต่อหลายครั้งนะครับและในทุกๆครั้งเมื่อวิกฤตผ่านพ้นไปเราก็จะเข้าสู่วงจรของการฟื้นตัวคำถามก็คือหุ้นกลุ่มไหนที่จะเป็นจุดเปลี่ยนให้กับพอร์ตการลงทุนของเราได้รวมถึง character สำคัญนะครับที่ดร.ใช้เป็นกลยุทธ์ในการลงทุนส่วนตัวไปหาคำตอบกันครับ
ก็คงเกี่ยวกับ sector ที่ผมได้พูดไปตอนต้นนะฮะ
ครับ
คงหนีไม่พ้นเรื่องธุรกิจเปิดเมืองทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็น
อืม
สนามบิน โรงแรม
ครับ
ร้านอาหาร ค้าปลีก นะครับ โรงพยาบาลก็น่าจะค่อยๆดีขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ
อืมอืม
แล้วธุรกิจที่ดีมากก็ หลักทรัพย์ที่ผมเห็นนะฮะ แล้วก็ธนาคารก็ยังถูกอยู่
ครับ
นะครับ ผมว่าอสังหาบางบริษัทก็ได้อานิสงส์ด้วยถ้าหนี้สินไม่เยอะเกินไปเพราะนั้นเนี่ยก็ธีมก็กว้างๆเป็นลักษณะนั้น ส่วนให้ดูธุรกิจที่เกิดใหม่ที่น่าสนใจนะครับอย่างที่ผมได้เล่าไปในตอนต้น
ครับ อืมอืม
พวกอิเล็กทรอนิกส์อะไรที่เกี่ยวโยงกับเทคโนโลยีใหม่ๆ
ครับ
นะ cyber security เป็นต้นนะฮะแต่บ้านเราหุ้น cyber security จริงๆก็ยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
อืมอืม
ในต่างประเทศจะเห็นเยอะ
ครับ
นะครับนะคราวนี้ถ้านักลงทุนไม่ได้ลงทุนเองเนี่ย ก็ผมคิดว่าซื้อกองทุนที่ดีๆไว้
อืมอืม
ไม่ต่างกันเท่าไหร่
ครับ
แล้วผมอยากให้ดูการลงทุนต่างประเทศ
อ่าฮะ
ด้วย ซึ่งเรื่องนี้ผมเองก็ได้เน้นย้ำมา
ครับ
หลายปีติดต่อกันแล้ว
อืม
แล้วบริษัทเอเชียพลัสเองก็มีการลงทุนในต่างประเทศเป็นสิบปีแล้ว
ครับ
นะจะพบว่าอย่างปีที่ผ่านมาหุ้นอเมริกาน่าจะดีที่สุด
สุดท้ายนี้อยากจะให้ดรช่วยย้ำถึง character หุ้นที่ดรมักจะมีการใช้เป็นหลักการแนวคิดในการที่เราจะไปเข้าถือครองหุ้นนั้นๆคือยังไงฮะ
คือผมจะดูนวัตกรรมนะอันนี้หนึ่งนะถ้าเป็นเทคโนโลยีผมดูนวัตกรรม
ครับ
ดูทีมผู้บริหาร ดู founder ผู้ก่อตั้ง
ครับ
นะครับอย่างสมัยก่อนผม บิลเกตส์กับสตีฟจ็อบส์เนี่ยเป็นรุ่นใกล้ๆผมนะตอนผมเป็นนักเรียนอยู่ผมก็ตามเขาเพิ่งตั้งบริษัท
ครับ ครับ
นะผมก็ตามเออสองคนนี้เก่งนะงานที่เขาทำแล้วก็การให้สัมภาษณ์ หรืออย่างอาลีบาบาเนี่ยผมก็ตามแจ็คหม่ามาเป็นสิบปี
อือฮึ
ก็ฟังวิสัยทัศน์เขาเออคนนี้ไม่ธรรมดาเริ่มจากศูนย์นะฮะ เพราะนั้นผมว่าเรื่องผู้ก่อตั้งเนี่ยสำคัญ
อือฮึ
เทคโนโลยีอะไรที่เขาคิดขึ้นมาแล้วคนเลียนแบบได้ยาก ธุรกิจสามารถขยาย scale up ได้หรือเปล่าไม่ใช่ขายในประเทศ ควรจะขายในภูมิภาค หรือขายทั้งโลกได้นะครับ
อืม
นะแล้วก็เขาเป็นผู้นำหรือเปล่า
อืม
ถ้าเป็นผู้ตามยังไงก็ด้อย
ครับ
แล้วก็อย่างอีกอันหนึ่งที่ผมดูนอกจากเทคโนโลยีบางอย่างใช้เทคโนโลยีน้อยมาก
อือฮึ
อย่างธุรกิจแฟชั่นเงี้ย
ครับ
ขึ้นอยู่กับแบรนด์เนี่ย strong แค่ไหน
อ๋อ
อย่างผมถือหุ้นหลุยส์วิตตองกับ Hermes มานานมาก
ครับ
เกือบสิบปีนะ
อือฮึ
เป็นเพราะอะไรผมผมชอบเบอร์นาร์ดอาร์โน
อือฮึ
ผู้ผู้ถือหุ้นใหญ่ของหลุยส์วิตตอง
ครับ
เขาเป็นเจ้าพ่อเทคโอเวอร์เลยเทคโอเวอร์แบรนด์ทั้งทั้งหลายแหล่ที่พวก
มาอยู่ในเครือตัวเอง
อยู่ในเครือตัวเอง
ครับ
นะครับเริ่มจาก แทบไม่มีอะไรเหมือนกันคนนี้
อือฮึ
อย่าง Hermes นี่เป็นไงสาวๆบ้านเรานี่
ครับ
ทั้งสาวๆทั้งไม่สาวเนี่ย <laughs> นะจองกัน
ทั้งราคากระเป๋าทั้งราคาหุ้นเลย
หลายหลายคนหลายคนบอกว่าซื้อใบเดียวพอละแต่ end up เป็นสิบสิบใบ
ครับ ตามมาเรื่อย
นะครับ สิบหุ้นได้ได้กระเป๋าใบหนึ่งไง
ๆ ครับ
<laughs> อันนี้เพราะนั้นเราจะดูกว้างๆแต่บางอย่างเราไม่สามารถรู้จักเข้าถึง ผู้บริหารได้เราบางทีผมซื้อ อี ที เอฟ แทน
อือฮึ
นะอย่าง Cyber Security เนี่ยผมซื้ออี
ครับ
ที เอฟ บางที ยกเว้นถ้าผมรู้จัก บริษัท Cyber Security อิสราเอล
ครับ
ซึ่งผมไปลงทุนโดยตรงเป็นสตาร์ทอัพสมัยก่อน
อืม อือฮึ
อันนี้เรากล้าซื้อเพราะว่าเรารู้จักเขานะฮะคุยกันแล้ว รู้ว่าเขามีวิสัยทัศน์มีความรู้ดี แต่ถ้าในอเมริกาเนี่ยมันจะมีทั้ง Palo Alto Network มีโน่นมีนี่เนี่ย ผมเยอะมากซื้อ อี ที เอฟ ง่ายที่สุด
อืม
นะครับมันก็เหมารวมทุกตัวอยู่ในนั้นนะตามน้ำหนัก
ครับ
ก็เป็นวิธีที่ดีอีกอันหนึ่งเพราะฉะนั้นวิธีการเลือกก็ผมว่าก็ กว้างๆเงี้ย
ครับ
แต่ถ้าเป็นผู้บริหารที่ไม่ดี เลิกคิด นะครับ
ครับ
ธุรกิจที่กำลังจะล้าสมัย เลิกคิด นะครับต่อให้ถูกคนก็ไม่เอา
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN WEALTH Guide นะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางของ TNN ช่อง สิบหก และอย่าลืมนะครับ เรายังมีคลิปวิดีโอดีๆ และรายการสดให้ติดตามได้อีกมากมายครับ